ดีค่ะท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรัตมณี channel นะคะ ค่ะสำหรับมื้อนี้นะคะแอดกับผ้าพีพระนองนะคะ มาที่วัดกุดแฮนะคะ บรรยากาศหลังหวยออกนะคะ มาเบิ่งนำกันนะคะ บรรยากาศอยู่วัดกุดแฮนะคะ เป็นจังไดนะคะ แต่ว่าผู้คนกะหลั่งไหลมาอยู่คือเก่านะคะ ช่วงเช้านะคะ ช่วงเช้าของวันที่สองเมื่อนี้นะคะท่านผู้ชม เดี๋ยวแอดกาจะพานะคะ พี่น้องเบิ่งบรรยากาศอยู่ในวัดไปน้ำกันสะกอนแล้วก็จะพาไปหาพระอาจารย์เพิ่นนะคะ ค่ะสำหรับพี่น้องท่านใดที่เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับทางช่องรัตมานี่นะคะ แล้วก็อย่าลืมกดรูปกระดิ่งเพื่อจะบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆในการแจ้งเตือน แอดก็จะได้หาตัวเลขเด็ดๆข่าวสารดีๆ มาฝากพี่ฝากน้องนะคะ
เย่กินดาแล้วนาจังม่วง
ไปค่ะท่านผู้ชมไป เอาไปหาพระอาจารย์น้ำกัน
เจ้าเว้ากับอาจารย์
คุณแม่หวัดดีค่ะหวัดดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
แม่เฮ็ดอัน คันมักเบนบ่จ้า
จ้าเฮ็ดแนวไหวคือเก่าหั่นล่ะ
เฮ็ดแนวไหวคันมักเบนไหวปูเนาะแต่พัดเมื่ออันแต่งวดเก้าหาบ่ได้ถามอีแม่ <laughs> คนหลายหลายบ่เห็นกัน ค่ะ
มีบ้านพูดบ้านศีล
ค่ะ อืมบ่ายวันพุธแม่นบ่แม่
ไหวบ้านพุธ
วันพุธกับวันพระเนาะ
พระพุทธพระ
พุธกับพระ ก็จะมีคันหมักเบน
ย่างไปหาอีหญิงต้องไปถามเขาเลย
ฮานอยทุกวันเมื่อวานก็ปุ๊กเข้าไปรวยแน่เจ้าซื้อไม่เป็นเนาะ
รัตมณี
เป็น
มาแต่ใส่นอค่ะ
เพื่อนซื้อไม่เป็นเนาะเจ้า
ขนาดนั่งอยู่บ้านพระอาจารย์เห็นห้าสามแปด
อืม
นี่บ่
นี่ครับ
เอาบ่จ้า
มีโศกเนาะ
เอาเว้าสู่ฟังเนี่ยเห็น เห็นจังใดจ้า
เห็นอยู่ในก้อนหินค่ะ
เห็นอยู่ในก้อนหิน อยู่ในอัน YouTube บ่
ก็จะเพิ่นมันเป็นรายการ
เดียวเลยรอบเดียว
นี่ล่ะเพิ่นถ่ายรูปลงก็เลยเบิ่งจ้ะ
โอ้ อื
นี่สาม
โอ้ผู้เพิ่นสิโชค
ม
ออก
เอาอยู่ข้อนเรียบไปที่อาจารย์ไปเมื่อนั้นก็ได้
เอาทุกรอบแหละ ไม่รู้ไม่รู้รอบมันก็กินเจ้าแล้ว
ห้าแปดสาม ที่ไปเปลี่ยนผ้าให้อีพอชีวขาวอยู่ข้อนเรียบ
ซื้อตัวละห้าบาทสามบาท
ค่ะ
ไปเมื่อใด
ก็ได้ เออ
ไปบ้านผ่า
เออนะเก็บไว้ลูก
ตอนแรก
ผมนะ
ตามเขาเดินใช่มาผู้เดินใช่มานี่
อืม
มาใส่มาวัดกุดแห่
ลูกแต่งงานไม่กี่คน
เอา
บ่ค่ะ
มานี่
เอ้าเอาคือตก
เอาละมาเมื่อใด
มาตอนสามสองทุ่มกลัวา
ข่าวแต่
โอ้ละมายามกลางคืน
มาจากโคราชนะครับ
ค่ะ
โอ้ยนำกันอีพอครับเลยอาจารย์บ่เคยบอก
ดีแล้วลูก
สิ่งที่ว่าดีเว้าให้เราไหมเพิ่นหอนขึ้นมึงมาหอนหยังอยู่แถวนี้วะ
อ่าไม่ใช่นั่นเป็นรายการที่เรา
อืม
คักขนาดเลยเราหัวฮ่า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 ขึ้นแล้วเรา
ซื้อจ้ะ
ผัวคันเพิ่นผูกให้
พอใจเรา
ค่ะ
อาโยมานี่ฟันถุงจะโย
บัดนี้ก็เลยไปเปลี่ยนผายปูชีพขาวอยู่ค่อนเรียบ
นี่เฮงนะเหรียญนี่รับรองเฮงแน่เลยแหละ
เขาจะเอาเบิ่ง YouTube ไหม
ค่ะ
ผู้หนึงเห็นสามเจ็ด
เอาไปเอ่อดูเลขข้างหลังก็ได้เอาซื้อหวยซื้อลอตเตอรี่ไว้สักสิบใบ
ผู้หนึงเห็น ห้าสามแปดผู้หนึงเห็นห้าแปดสามเขาเจ้าก็ได้
โอ้ของเมือง
ป้า
เขาเรียกเขาเจ้าก็ได้กัน
ล่าง
ค่ะ
ปูชีพขาวอยู่บ้าน
มีจ้ะ
ผูกโลด
ค่อนเรียบนะคะ ก็จะมี
เดี๋ยวสิบหาคำขึ้นสิบหาคำหนาก็สิไปเปลี่ยนผาอยู่หน้าพัง
ผู้ไอ้
อืม รอติดตาม
อ๋ออยู่บ้านนาพังอีกแม่นบ่ค่ะ
อย่างมีหน้าพังอีกลูกอีกอีกอันหนึงจะได้ไปเปลี่ยนให้เพิ่น
อันผูกแขนบ่จ้ะ
เอาหอบรูปมาเจ้าเอารูปไหนอะได้
เอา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 
นี่นะคะผู้เพิ่น
รูปไหน
เอาเดี๋ยวครับ
ว่าเพิ่นเห็น
เดี๋ยวรับพรก็
เอารูปนะ
ใน
ลูกเด้อ
ยกเลยจ้ะ
YouTube เนาะค่ะ
อันนั้นรูปของเจ้าเลยเออนะดูแล้ว
นั่งอยู่บ้านเบิ่งทีวีก็เห็นตัวเลขนะคะท่านผู้ชมผู้เพิ่นโชคดี
เนี่ย เอาหมูเจ้ามาสุมือเลย
เออจิต
เห็นอยู่ต้นไม้น่ะก็เห็นอยู่ที่จ้าเพิ่นพากัน
เห็นหลาย แม่นบ่
ค่ะ
เบิ่ง58กับ38ค่ะ
อยู่ปากจระเข้น่ะเห็นหมดเลยเขาว่าห้าสามแปดเจ้าเห็นโจ้
ค่ะ แม่นจ้ะ
ยุคขาก็เห็นค่ะ
โก้เลย เออ
ครับแมน
37 คนเห็นหลายคนถือ
เออ
คนถือกหลายอยู่จ้ะ
หลายอยู่เด้ค่ะ
ถูกหลาย
นั่นแหละ
อันนี้ก็ดวงนำเนาะค่ะ
บัดนี้ อ่าอ่า
โอเค
อีกแล้วนึงอ่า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 จบดีจบดี
อ้าว
อ่าอ่าอ่าเอาแฮมแฮมเนาะ
เพื่อนให้เจ้าเด็กขวัญถุง
ก็มีผู้
นี่
โชคดีนะคะ เขามาในวัด
หลาย
กุดแห่อ้าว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 
ตามประสงค์อ่าสาธุสาธุ
ผู้ใดอยากได้มาอีกเด้อแปดริ้ว
แปดเลี้ยว
แปดเลี้ยว
อ่าอ่าอันนี้แปดริ้วมา
อ่าแปดริ้ว
อันของ ที่ให้มันกระลุยเนาะ
ค่ะ
มันเป็นเจ็ดสามซะมันเป็นสามเจ็ดสี่เจ็ดห้าแล้วมันไปแล่นเป็นเจ็ด
โอ้ย วันนี้แม่เจี๊ยบไม่มาพลังงานก็ไม่เกิดเด้อ
แต้มหนึ่งค่ะ
สาเหตุคือมือนั่นน่ะสิบวันที่สิบห้าครับมันผ่า
เอ๊ะพลังงานก็ไม่เกิดเด้อแม่เจี๊ยบไม่มา
ตาเด่นชัยมา เฮ็ดพิธีเลยอาจารย์มาอยู่เลยรูปเนี่ยเขาจะได้เอารูปไปเพิ่นดูสิตะปืนรูปที่ตาเด่นชัยมามาน่ะรูปที่ตาเด่นชัยมาแล้วเจ้าถ่ายจ้ะ
อ๋อเอาเลยครับเชิญ
ว่าเจ้าเอาจะเอาปืนยิงแก
ถ้าเกิดใครไม่ยิง ผมจะยิงแหละผมบอกนั่นน่ะ ไม่ได้ละมันยุ่งกับผมเยอะ เดี๋ยวแม่เมย์เพิ่งโทรดิ
โอ้ตะเปิด
ติดแม่เมย์ไว้ก่อน
แม่เมย์เพิ่งโทรเดี๋ยวก่อนผมไม่ว่าง
อืมกล้อง เป็นน้ำมุมกล้อง
ล่างกลับเลยจ้ะ
ฮะอาละพรกันนะ
เดี๋ยวเขาจะโอนให้ไม่เป็นไร
ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคารัง เอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปปติ
ก็มาบ้านนานกหงไง
อิจฉิตังปัตถิตังตุโหตุสุเมหัสมิสตุสพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนรโสยะถามณิโม
ตำบล ตำบลนาทรายอำเภอพิบูลรักษ์
ตำบล ยะถาสัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินาศตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีฆายุโก
ตำบลนาทรายอำเภอพิบูลรักษ์ ได้ได้
อภิวาทนาสีริสนิจังวุธาปจายโนจัตตาโลธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังภาล
ครับครับครับ ครับ ครับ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 
ังสาธุสาธุอาโชคดีเด้อโอ้โห เป็นคนแรกนะที่เห็นในรูปพระอาสัมภาษณ์อาจารย์แล้วเห็นเลขสามห้าห้าสามแปดนี่
สามตัว
เออสามตัวโป้งโป้งเลยป้าน
ได้หลายปานใดจ้ะ
นี่เด้นี่เด้เอา
ผู้เพิ่นโชคดีเนาะค่ะ
นี่เด้นี่เด้
อืม
นี่เขาจุดธูปหลายหลาย
ได้สี่หมื่นห้าจ้ะ
ได้สี่หมื่น
โอ้ได้สี่หมื่นห้า
ผมเห็นอยู่ในโลกโซเชียล
สามตัวตรงตรง
ฮะ
ถ้าเจ้าไทยก็เห็นกัน
สามตัวตรงๆเลย
ฟาด
เราซองเห็นเลย
นี่เด็กตาเด่นชัยเขามาเห็ดพิธี
อ
อาจารืย์บอยู่
ม
เป็นรักไม่เห็นบ่ครับ
รักไม่เห็ดรักไม่เห็ดก่อนก่อนสิให้เลขมือนี่ครับเลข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 แกว่งไง
ค่ะ
เนี่ยตาเด่นชัย
รักไม่เห็ดทำพิธีก่อน
มันมาเฮ็ดยามมื้อคืนเนาะค่ะ
เนี่ยเห็ดเนี่ยมาขึ้นตอนสามทุ่มอาจารย์ไปค่อนเรียบอาจารย์บอ
โอ้ยวันนี้ไม่เจียไม่มาเลยเนาะพลังงาน
ค่ะ
ยู่ไง
เลยไม่มีเลยเว้ย
พันเลขไปโพอยู่ค่อนเรียบบ่นี่
ตายแล้วเว้ยตายตายตาย
อืม
หาสามแปดกับสามเจ็ด
แย่เลย
อยู่ในถูกค่อนเรียบ
ทั้งบนทั้งล่าง
แม่ทั้งบนทั้งล่าง
ยังเลยอะยังไม่ได้ฝันเลย
ตอนนี้
เออ นี่ลูกอาจารย์เดือนชัยอะมาทำพิธีไม่ดีเนี่ยเลขไม่แกว่งเออ
อ่าอ่า
ผมถ่ายไว้วันก่อนถ้าไม่ปืนเนี่ยผมจะยิงเลยอะปืนเนี่ย
จะยิงผู้ใหญ่บ้านไล่
แอบถ่ายไว้
ปันเขาเจ้ามัน
เออผมถ่ายไว้แล้วผมกันไว้อะ
ลักเนื้อลักตารถ
ผมเข้าไปบอกว่าทำเนี่ย
แต่ละมือกระไดก้อนเขานี่โอ้
เออ
ตาย
จุดทูบใหญ่มากเลยนะ
เข้ามาเลยจ้าเข้ามา
ทูบ
เออเขามาแม่เขามา
เลยค่ะ
เข้ามาโลดค่ะ
มาเลยค่ะเพิ่นย่านกล้องบ่เพิ่นเลิกบ่พากันกล้าเข้ามากล้องสับลาบอยู่เลยบ่กล้าเข้า
เอาใส่บาตรไหมลูกใส่
เอาเพิ่นเริ่มอันนี้บ่
วัดกุดแฮ
ผู้ใดนอเริ่ม
ใช่
กล้องค่อยลม
บ้านนานกหง
โอ้
นี่นะคะ ผู้เพิ่นโชคดีเนาะค่ะเพิ่นก็มาทำบุญนะคะ
มาแต่อำเภอสังคมบ่จ้ะ
ตำบลนาทราย
อำเภอสังคม
อัน
สังคม
อำเภอ
ตกข้างบ่นี่
หนังคายบ่
พิบูลรักษ์
ตกข้างคืออันใหม่นี่
จังหวัดอุดร
ไม่
เออ อันใหม่
อันใหม่
โอ้ สาธุสาธุ
ขนาดบ่ได้มาที่วันที่ยี่สิบแปด
เออ
นี่ก็ได้หรือบางท่าน
โอ้ได้คือกันสิ
ใช่
สาธุ
ผู้บ่มาก็
คือตอนนี้อยู่ที่สองยี่สิบล้าน
ยี่สิบล้านแล้วนะคะ
เพราะว่าตอนนี้ปู่ปู่วิปู่มันจาบอกว่า มึงอย่าไปโฆษณาโม้หลาย
อืม
อืม
แกว่าเดี๋ยวมึงเขาจะไปฆ่ามึงตายแล้ว มึงมีมึงสร้างเลย แกว่า
อืม
มันจาว่า
ครับ
พ่อแม่ลูกหลานเหรียญทางนี้เด้อเหรียญทางนี้เด้อค่ะ
ก็เลย คือก็ให้ละเอียดไม่ได้เนาะก็อยู่ที่ตามวัตถุประสงค์เลยที่ขอแกว่าได้ขอแค่นี้ไง
ครับ
แกก็ได้ให้แค่นี้
อืม
แต่ไม่รู้ว่าข้างหน้าเนี่ยสระประมาณเท่ากี่ไร่อะเกือบห้าสิบไร่อะ
เกือบห้าสิบ
ผู้ใหญ่บ้านเพิ่งมาพูดวันนี้ ถ้างั้นก็จะขอต่ออีก
ครับ
เพราะเราจะสร้างไง
อืม
สร้างศาลาเอ่อสร้างเอ่อในน้ำเป็นน้ำพุเป็นที่มีเอ่อมีเรือที่เราปั่นได้
อ
อ่ารอบื
ม
จะทำ
ค่ะ
อย่างนั้นแหละ เดี๋ยวให้เขาอบตเขามาวัดที่ก่อนแล้วก็ ขุดสระแล้วเขานั่นก่อน เกี่ยวข้าวเสร็จก่อน ก็เป็นโอสวยงามมาก อ่ะ รับพรลูกเนาะ ยะถาวาริวะหาปูรา ปะริปูเรนติสาคะรัง เอวะเมวะอิโตทินนังเปตานังอุปะกัปปะติอิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง
เมื่อวาน
ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุสัพเพปูเรนตุสังกัปปา
นั่นแหละนั่นแหละ ครับ
จันโทปัณณะระโสยะถามะณิโชติระโสยะถาอภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจังวุฑฒาปะจายิโน จัตตาโลธรรมวัฏันติอายุวัณโณ สุขังพะลังเอาสาธุสาธุนะขอบคุณเด้อขอบคุณหลายๆเด้ออะมาเอาฝ้ายไปเอาฝ้ายไปเด้อแต่ผู้ใดสิบูชารูปคือบอกว่าทางใดคือบอกว่าทางใดเพราะว่า คือเบิ่งก่อนมันรุนแรงเกินไปเนาะมันแรงเกินไปก็เลย
ค่ะ
อันใดค่อยสิแจ้งไปอีกที่หนึ่ง
อืม
เนาะแล้วแต่เพิ่นมันก็ได้สิคุยกับเพิ่นก่อนว่าสิจั่งใดคือว่ากี่กับเอฟเอมินก็เข้าใจเนาะว่ามันเกิดอิหยังขึ้น
ครับ
เอา
ค่ะ
เออมันไปสารทิศสารทางมันไป
มาลูก เอามาลูกมา
ค่ะ
สุดอย่างอ่ะ
ครับ
ค่ะ
เออ
เอามาข้างในใกล้ๆลูกมา
แต่เลขอีพออีหลีฮู้ว่าตัวไหน
เอามาใกล้ๆลูกมา
ห้าสาม
ห้าสามแปด
ตัวนั้นเลย
ครับ
ตัวนั้นเลยที่เขาไปปล่อยครั้งแรก
มีทั้งเหรียญมีทั้งรูปภาพ
ค่ะ
มีทั้งหลวงพ่อนั่งอยู่
ไปปล่อยครั้งแรกออกมา
ครับ
เพราะว่าเลขของเพิ่นเนี่ย
เรามาจากไหนกันล่ะ อ๋อ
เพราะว่าเลขของเพิ่นเนี่ย เลขของเพิ่นนี่เพิ่นใส่ต่อเนื่องกับตัวนั้น
เอาเลขเขามาลูกอาน่ะ
ตัวหกสามเก้า
พระอาจารย์ใส่
คือเลขเอาออกมาแล้วตอนแรกๆล่ะ
อืม ค่ะ
แต่ก็คือว่าล่ะ เขาไปเฮ็ด
ครับ
แต่สุดท้ายเขาก็บ่ได้เขาไปเปลี่ยนตัวใหม่เห็นบ่
ค่ะ ค่ะ
จิบหายเป็นแถบกันไปหมด
อืม
จิบหายเป็นแถบไปหมดอ่ะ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 ได้เอาไปอีกเลยจิบหายเป็นแถบหมดหลายอันนี้ผู้ใด
กินได้
อ่า
กินดา